อ่ะ พอดีกับค่ำครับพี่น้องครับ มืดค่ำกำตาแล้ว พี่น้องเอ้ย เอาไม่จบเหมือนเดิมครับวันนี้ครับ แต่ว่าพอแล้วครับ พอแล้ว แค่นี้พอแล้วครับวันนี้ ไม่ไหวครับ มันวิ่งแล้วมัน รถมันน้อยครับ รถดั้มเรามันน้อยครับผม ยามแลงครับพี่น้อง ยามแลง ยังไม่ค่ำนะครับ โอ้ ยางรถอ่อนแฮงแต่ว่า จะย้ายรถครับ ไปบ่อหมอดินครับ วันนี้ช่างศูนย์ก็มา PM เรียบร้อยครับ สำหรับน้องซานี่ครับ รถหกล้อก็จะกลับบ้านครับวันนี้ครับ ซานี่ก็พรุ่งนี้ก็เริ่มงานขุดบ่อเหมือนเดิมครับ ทีมงานหกล้อก็จะไปวิ่งดินที่บ้านครับ พรุ่งนี้ ใช้ไรรับหน้าที่ครับ ตัก